ยอมรับเราอยู่ดีให้เราเนี่ยเป็นเหมือนช้างมาตังคะ ช้างมาตังคะคือเดินไปแต่เพียงผู้เดียวโดยอาศัยอริยมรรคมีองค์แปดที่อาจารย์สอนเมื่อกี้นี้แล้วเดินต่อไปอย่างเพียงผู้เดียวไม่เหงา เขาอาศัยมรรคแปดเป็นเพื่อนเพื่อนที่ดีที่สุดคือมรรคแปดคือกุศลกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตนั่นแหละจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาเองไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะก็ได้มีเพื่อนน้อยแต่เพื่อนเหล่านั้นเป็นกัลยาณมิตรต่อดีที่ดีที่สุดกับเราที่ดีแต่ถ้าแม้มีเพื่อนน้อยก็ยังมีไม่ได้ก็ให้ไปแต่เพียงผู้เดียวแล้วปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมแก่ตัวเองไม่ต้องไปสนใจใครเยอะหน้าที่เราคือแก้ไขตัวเองเราแก้ไขคนอื่นไม่ได้และเราไม่สามารถให้ใครมายอมรับตามความเป็นจริงได้ความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ ความดีจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอถ้าในวันนี้มั่นใจแล้วว่าตัวเองทำดีเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้จริงแล้ววันหนึ่งความจริงนี้จะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ อาจารย์เป็นคนหนึ่งที่ แทบจะไม่มีเพื่อนเลยมั้งแทบจะไม่มีเลย เพื่อนอาจารย์คนหนึ่งที่เป็นที่เคยออกข่าวก็ที่เป็นหมอดูอ่ะนั่นน่ะเพื่อนน่าจะเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันนะแล้วก็เป็นหมอดูอยู่ด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันมากด้วยทั้งๆที่อาจารย์ก็ด่าหมอดูด่าเครื่องรางของขลังแต่เพื่อนอาจารย์ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทอาจารย์เพราะมันแยกบริบทหน้าที่กัน มันดูดวงก็ส่วนดูดวงไปอาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์ไม่ได้แอนตี้ต่อตัวบุคคล อาจารย์เนี่ยสอนตามหลักเหตุผลใครรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่รับแต่อาจารย์ไม่เคยเกลียดต่อหมอดูคนไหนเลยเพื่อนอาจารย์สนิทก็ยังเป็นหมอดูยังทำร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเหมือนเดิมมีเพื่อนคนเดียวแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสในการคุยกันเยอะด้วยนานๆทีคุยกันทีนานๆทีจะเจอกันทีแต่อาจารย์มีเพื่อนคือกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดของอาจารย์คืออะไรคืออริยมรรคมีองค์แปดคือการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม แต่คำถามเมื่อวันหนึ่งอาจารย์เคยชั่วเคยเลวเคยทำสันดานไม่ดีคนเดินหนีออกจากอาจารย์ไปหมดแต่วันหนึ่งอาจารย์ปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเดินไปด้วยกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดคืออริยมรรคมีองค์แปดตามหลักศีลสมาธิปัญญา ปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมไปแม้ไม่มีเพื่อนในการร่วมกันในการปฏิบัติก็ตามเพราะเพื่อนอาจารย์ก็เดินทางหนึ่งอาจารย์ก็เดินทางหนึ่งต่างคนต่างเดินคนละทางอาจารย์เนี่ยเหมือนไปตัวคนเดียวแต่วันหนึ่งเราเดินตามธรรม มันจะไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้วสารพัดคนที่มันแห่แหนเข้ามาทุกวันนี้สารพัดลูกศิษย์ลูกหาที่วิ่งเต้นเข้ามาหาอาจารย์
สวัสดีค่ะ สมสมัยเก้าสิบค่ะ
ไปที่ไหนก็มีแต่คนอยากจะเข้าใกล้เพราะอะไรเพราะเราปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมธรรมนั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์แล้วมันจะดึงดูดกัลยาณมิตรที่ดีๆเข้ามาเองลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดติดตัวอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นคนดีทั้งสิ้นโดยที่อาจารย์เนี่ยไม่ต้องไปขวนขวายแสวงหาอะไรมันมาของมันเองแล้วทุกคนอาจารย์ไม่ต้องบังคับหน้าที่คืออาจารย์สอนไปตามธรรมสมควรแก่ธรรมไอ้คนนั้นมันก็เปลี่ยนแปลงตัวเองจนเป็นคนดีแม้มันจะเป็นเคยคนเคยเลวเคยชั่วแค่ไหนแต่ในปัจจุบันมันเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดีแล้ว
สวัสดีค่ะแม่ไก่ค่ะ
อาจารย์ก็ให้โอกาสทุกๆคนอาจารย์ให้โอกาสตัวเองในการเปลี่ยนแปลงตัวเองจนตัวเองมาสู่จุดนี้ได้เพราะอาจารย์ให้โอกาสตัวเองว่าเรายอมรับตามความเป็นจริงว่าเราเคยเป็นคนเลวคนชั่วแต่ปัจจุบันเราเดินออกจากความเลวความชั่วก้าวเข้าสู่ความดีแล้วความดีนั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ ไม่มีใครดีตั้งแต่ต้นทุกคนชั่วตั้งแต่ต้นหมดจำไว้ไม่มีใครดีที่สุดตั้งแต่เริ่มแรกแต่เราค่อยๆเปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเองพัฒนาตัวเองจนนำมาสู่ความดีได้ในปัจจุบันแล้วความดีนั้นจะออกดอกออกผลตอบสนองต่อความต้องการของเราอย่างแน่นอนให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีต่อให้มันจะมีคนขุดคุยเอาเรื่องไม่ดีโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์สอนได้ดีที่สุดเลยเพราะคนสารพัดจะขุดความไม่ดีของอาจารย์ออกมาแต่อาจารย์ก็ยังสามารถตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้ในปัจจุบันยังลอยหน้าลอยตาประกาศทำคำสอนอยู่ในสังคมนี้ได้อยู่ในปัจจุบันแม้มีทนายพยายามจะฟ้องร้องอาจารย์แค่ไหนก็ตามเมื่อวานก็โดนอีกหนึ่งคดีอย่างเงี้ยแต่อาจารย์ก็ยังตั้งมั่นคงดำรงอยู่ในสังคมได้เมื่อวานนี้โดนฟ้องร้องถึงขนาดว่า
สวัสดีค่ะยาดา
อะไรนะจะฟ้องร้องอะไรนะกระทรวงศึกษาธิการว่าทำไมเอาอาจารย์ไปสอน ในรั้วมหาวิทยาลัยในรั้วโรงเรียนนี่เริ่มไปถึงจุดนั้นแล้วจะปิดปากอาจารย์ไม่ให้สอนธรรมะกับเด็กนักเรียนนักศึกษาแล้วถึงขั้นในขณะนี้แล้วนะ แล้วก็อุตส่าห์ชมเชยอาจารย์นะเขาสอนดีแหละเขาสอนดีมากเลยเวลาอยู่ในรั้วมหาลัยอยู่ในรั้วโรงเรียนเขาพูดดีพูดจาดีมากเลยแต่ในไลฟ์สดเขาด่านะไม่ควรเอาคนแบบนี้ไปสอน อ้าวแล้วสรุปอาจารย์สอนในมหาลัยดีหรือไม่ดีสรุปตอบหน่อยสรุปก็ดีไม่เหรอก็เป็นพูดพูดเองว่าดีอ้าวแล้วถ้าพูดดีในมหาลัยแล้วทำไมถึงจะสอนไม่ได้ เนี่ยคือแบบอย่างเราทำตัวเองเป็นแบบอย่างเสมอ เราบอกเสมอว่าอะไรควรแก่การทำอะไรไม่ควรแก่การทำดังนั้นถ้าเราทำดีแล้วไม่ต้องไปกลัวต่อสิ่งใดไม่กลัวต่อการวิพากษ์วิจารณ์ต่อสิ่งใดไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะคิดเห็นต่อสิ่งใดให้เรามั่นคงต่อความจริงและความดีที่เรากระทำแต่ต้องมั่นใจนะและต้องอยู่บนหลักเกณฑ์ให้ถูกต้องนะว่าเราทำถูกต้องจริงๆต้องใช้เกณฑ์ของหลักคำสอน ถ้าเราไม่ใช้เกณฑ์เราจะคิดเองเองว่าเราดีแล้วแต่คนอื่นจะยังมองเราไม่ดีแล้วเราก็มานั่งตั้งคำถามว่าเราทำดีแทบตายแต่ทำไมคนยังมองเราไม่ดี อาจารย์ทำดีแทบตาย